อะไรเซเลบนี่ใครเนี่ย
เป็นเลสไม่รู้อ่ะ
โอ้
กูเฮาไม่
ผมโดนฟ้าผ่าครับ
ไอรินซีดอาซีดอา
ซีดใหญ่ครับซีดกันใหญ่
ไปพี่อ๋อตาย
มาซีด
อ้าย
ซีดเลยใช่ไหม
มันพูดได้มันคงจะค้านให้ฟัง
เออเนาะ
มัน24มันเข้าเซิร์ฟมั่ว
ลินบ้านอยู่ไหนเดี๋ยวส่งไมค์ไม่ให้
เขาจะพูดได้ไหมเนี่ย
เอ้ยพิมพ์ในนี้ก็ได้ในเนี่ยกาลิน่าเนี่ย บอกที่อยู่มาเลย
รู้นะแต่ไม่ไป
เออ
เราคุยสาระเกมได้ไหมอะ รายการนักที
ไม่สนนะครับผมคุยได้ทุกเรื่องครับผม
มันเป็นการถ่ายทอดสดเหมือนเล่นเกมไปแบบวันๆน่ะชีวิตประจำวันการเล่นเกม
ไม่มีใครดูหรอกแหมดูกันแค่2-3 คนอย่างมากก็ไปดูใน YouTube
เหรอ
เอาพี่ แล้วผมลาก
จ๋า
skill มันมาแล้วกดใช้ไม่ได้อะ
เออจริงลืมไปว่าลินพูดไม่ได้ลินเจ็บคอ
มันพูดไม่ได้ บอกแล้ว
พี่
ครับ
ผมลาก skill มันมาแล้วผมกดใช้ไม่ได้อะ
กด U แล้วก็ อะเป็นปีศาจแล้วเหรอ
ฮะ
เป็นปีศาจหรือยัง
เล่นไปแล้วอ่ะ
เป็นปีศาจแล้วทำไมใช้ไม่ได้วะ เอามาตั้งที่ 1 2 3 4นะ
มันขึ้นเหมือน อ่า
ไม่เห็นจอแกวะถ้าเห็นจอนี่บอกได้อยู่
ยิงเข้าหัว พี่ไม่ใช้สองจอแล้ว
นะจะใช้ยังไงแล้ว
พี่ลองพี่ลอง
จะบ้าเลยมันมี twitch ไหมล่ะน่ะจะเปิด twitch ของมันเลยเนาะ
อ๋อ
มึง20กูลงดันรอแล้วมึงแล้วเนี่ย อะไรนี่เลย
20แล้ว ดีใจด้วยฮะ
มันไม่ได้อยู่ในดันในนี้อะดิคุยไปก็ไม่ได้ยิน
เอาเหรอ
<laughs> เออมันออกไปแล้วสงสัยรำคาญ
เสียใจด้วย ลำตรง คุยอะไรกันไม่รู้เรื่อง
เออ เออคุยหากันว่า โอ้
คุยเรื่องผู้ชายผู้ชายพี่
แล้วแยกย้ายกันทำไมเนี่ยฮะถามจริง
แยกย้ายกันหากิน
ไม่คิดว่าผมจะลุยเดี่ยวไหวเลยเนี่ยผมไม่ใช่แบบเมฟเลยเว้ยเฮ้ย ไม่ใช่ตัวเมื่อกี้นะ
นี่ก็เอ้ย ทำไมมันยืนนิ่งกันวะ ยืนนิ่งกันทำไมอติไม่เข้าใจ
เปี้ยง
แต่ผมว่าผมเล่นบอมเนี่ยแหละถนัดสุดแล้ว
เออก็
แตงเนี่ย
ไม่ต้องเล่นละไม่ต้องเล่นอย่างอื่นละเล่นปืนเนี่ย
มีความรู้สึกว่าถนัดอะ แต่ up skill ผิดอะพี่ผมดันทะลึ่งบ้องไป
อือฮึ
up กับดัก นึกว่าจะเป็นแบบมอนทันไงเออวางกับดักเปล่าเลยสัตว์ไม่ได้ใช้ <laughs> แม่ง ไม่มีใครล่อเข้ากับดักผมเลย
แกก็รอเองก็ไม่ได้อีก
มันต้องคอยกดปุ่มด้วยนะพี่ เหี้ยเขาไปฟาร์มกันจะมาฟาร์มกับเขาทำไม
ทางไปอยู่ทางนี้จะมาช่วยดี
มันช่วยยังไงอ่ะพี่
หาจุดสีเขียวดี
ตีให้อยู่อ่ะแต่หาไม่เจอขอโทษนะ
สีเขียวสีเขียวอยู่ไหนอะ
ยิงอยู่อ่ะ
เอออ้อมมาแล้วกัน <laughs> ไข่อีกตัวนึงอ่ะ
ตีอยู่นะพี่
เออนั่นแหละได้ต้อง600 XP ครับผม
เบจิ
โอ้ นี่โอ้ปั่นไม่ได้ครับ
แล้ว YouTube นี่มันเป็นอัด หรือว่าสดไปด้วยพี่
ก็เอาเนี่ยเราไปอัพ YouTube ไง อันที่เราอัดอยู่เนี่ย
ทำไมพี่ไม่สด YouTube ไปเลยล่ะ
นะ ขี้เกียจโหลดโปรแกรมใหม่ใช้ XSplit มันกว่า
ก็สดนี่แหละมันจะเอฟปีนี่แหละพี่
ไม่ได้ไม่ใช่ของแท้
จ้าอ๋อก็พี
เราจะพูดกันทำไม่วะ
ไม่ได้
เดี๋ยวไอดีก็โดนแบนกันหรอก
<laughs> ไม่โดนหรอก พูดอย่างนี้ทุกวันแหละไอไปถึงใน twitch นะมาก่อนอะ
ขอต่อหัวหน่อยได้ไหม
ไม่ใช่ของเถื่อนเราไม่ใช่ของเถื่อน ใครเข้ามาวะเนี่ย31
แต่ใช้ของก๊อป
ผมใช้ของที่มันให้ฟรีนี่แหละ ใช้เท่าที่มันให้ฟรีไงตราบใดที่มันให้ฟรีผมก็ใช้ เราจะไม่ใช่ของเถื่อน
สด YouTube ไปเลยนะพี่อยากจะเอาลง YouTube ไปเลยอ่ะจะได้ไม่ต้อง
ไอ้ไวรัสคุงนี่มัน ไม่ได้ยินเสียงอ่ะ ไม่เบามาก
ไม่เบาดีผมตีให้ เสียงดังแป๊บ Emergency โอเคนะ
โอ้โหอันนี้ก็ดังจน ใครทักมาเนี่ย
โอเคใช้ได้นะ
นะฮะ
มึงแยกห้องมึงแยกเซิร์ฟกันเลยบอกว่ากู
อีกต้อง10เวลเนี่ย
เออ
ใบลีเท่าไหร่นะพี่ใบลี
ใบละ100ครับ
ถูกนะถูกกว่าดักก็เนสนะ
อือก็มันซื้อใบใหม่ดีกว่าเล่นในสายไป
อะไรนะ
ซื้อใบใหม่ไปเลย ใบ skill ใหม่อ่ะ
ยังไงอะใบ skill ใหม่
ก็คือมันมีมาซื้อเพิ่มได้ไง เพราะว่าเราเล่นสายนี้แล้วมันไม่ชอบใจเราก็ซื้อบอร์ดใหม่เลย บอร์ดใหม่
อ๋อจริงดิ
เออแล้วสลับสาย สายนั้นบอร์ดใหม่ก็ซื้อเล่นสายนั้นอย่างเงี้ย
อ๋อแล้วเบื่ออะไรอยากเล่นเออนั้นอย่างนี้ผมเอาตัวนี้มันกับดักไปเลยดีกว่า
อืมเล่นเล่นเล่นผิดไปแล้วก็ผิดไปเลยแล้วก็
แตกหนึ่งในบ้านแดง
อยากได้ใหม่ก็ซื้อตัวบอร์ดใหม่บอร์
เหลืออีกสอง
เท่ากันปะ
ด skill เท่ากันครับ
100
ห้องในหนึ่งแล้วห้องนอกอีกตัวหนึ่ง
เท่ากันเท่ากัน
ก็ดีอะดิ
ซื้อใหม่ดีกว่า ได้
ไม่คือจริงๆตอนแรกอ่ะผมจะเล่นในตัวเนี้ยคือเป็นสาย
เฮ้ยเอ้ยระเบิดพื้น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  ใครโดนวะ
นี่อยู่แล้วพี่สายติดพิษอะสาย support อะ
อ่าฮะ
ยิง damage support อีกรอบพวกติดธาตุอะ
ไปผ่านเฟซครับผม รอฟ้าผ่าพื้นนะ เฮ้ยได้รับของ9 ดาวว่า ได้อีกแล้วเหรอ
9 ดาวเลยอะพี่
อ๋อเป็น skill ใช่ไหม อะไรอีก58 วิ
รอรอพี่วิ่งรอวิ่งรอ
อือฮึ
ไม่ออกใช่ไหม
Emergency โอ้อัน ลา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 โย โอ้โหปืนไหม
ไป
รอเฟซทำลายหมดเวลาแล้วออกหมด
จำได้ละไอ้นัทไอ้เอิร์ธไหน
รออะไร
เรียบร้อยครับไป
ปืนนี่ไม่ตัดเข้ากับสีชุดเลยสีชุดแม่งยังโหดปืนแม่งสีฟ้าเจ้า ไอ้เหี้ยไม่กูหมดการเป็นกันดั้มเลย
กระดำต้องน้ำเงินน้ำเงินขาวไม่ใช่เหรออันนี้เป็น
สัตว์อยู่คู่กับไอ้เหี้ยนัทนี่โคตรจังไรเลย
อะไรนะสีแดงนี่ต้องเป็นอะไรเขาเรียกว่า
จำไม่ได้
ซันตาคลอส
ฮะ
ซาโคไอ้นี่ดาวแดงดาวแดง
ดากุ มันไม่มัน
ดาวแดงอะไรวะดาวแดงมัน
ตรงป่าเกิดเซฟมีตัวหนึ่งนะ
หึ
ชา
ชาชาอัสดับเบิล
ชื่อไปที่กระเป๋าแดง
มันขับอะไรวะจำไม่ได้ต้องไปถามพี่ชาย
ขับ ขับกรุ๊ปไม่ใช่เลยขับไอ
ครับ
แซก
ขับเซ็กอะเอ้ยขับเซ็ก
ไอคนที่ใส่หน้ากากขาวอะ
เออนั่นแหละ
ชื่ออะไรนะ
ชา
ชา ดูภาคใหม่แม่งก็ สรุปว่ากันดั้มแม่ง มีชาหลายคนมากเลยเฮียมึงโคลนนิ่งกันมาไงวะ
ไม่รู้ว่าผมดูแต่ดับเบิลโอ
แม่พี่ชายผมเปิดเนี่ยผมก็ดูด้วย
แต่มันโอผมดูจบแล้วอะ
อืมดูนานละ
ผมดูจนมีหุ่นตัวหมื่นกว่าตัวแล้วปล่อยไปแล้วอะ
ซื้อมาเป็นไออันนี้เกรดอะ perfect grade เลย หมื่นกว่า
ใช่ รุ่นพี่มันได้มาจากญี่ปุ่นไงแล้วผมไม่ใช่รู้ ผมไปวางที่งานเนี่ยแล้วเขาถามบอกว่าของที่ไหนผมก็บอกของที่ญี่ปุ่น
มันไม่ได้ที่ชอบเล่นสกอร์เว้ย
ผมก็กล่องให้เขาดูเขาบอกขอซื้อในราคาเนี่ยผมมาขายแม่งไปเลย
มันมีโปรเอาง่ายๆ
โอ้
มันเล่นโปรมาตลอด
ขายแพงกว่านั้น
เออแต่ ผมไม่รู้ไงพี่เขาให้ของขวัญผมไง
รู้ไหม ก่อนกูล้มไอที
เขาให้มา
โอ้โห
ตัวอะไร
ไม่รู้ค่าเลย
และบ้านแดงสามตัวแดงสองตัวแม่งรู้หมดทุกจุดละเอียด
มันขายได้เป็นในนี่ไหมตัวอะไร
หืม
ยิบ
ตัวอะไรขาย
เออตัวที่ขายเป็นตัวอะไร
อ่า
วิ่งไปนี่ประมาณ
ดับเบิลโอ
ดับโอไลเซอร์
150เมตรเจอเงี้ย
อ่า
เออ
150 เมตรเจอ
เออ
แต่ว่าดับเบิลโอเฉย
100 เมตร
พรีเมียม
โคตรเป๊ะ
ดับเบิลโอไลเซอร์
ส่วนเท่าไหร่อะสัดส่วน
ตัวที่มีเจ็ตติดหลังอะ
ๆฮะ
สัดส่วนเท่าไหร่1:100หรือ1:100
ช่วงนั้นเพิ่งเล่นก็ไม่ได้ค่อยจำอ่ะแต่พอมาเล่นหลังๆอะ ก็น่าจะรู้อยู่ว่า ไม่มันไม่ใช่1 ต่อ 100แน่
ตัวใหญ่ไหม
ฮะ ธรรมดาสัตว์มันติดโยชิ
หืม
ฮะพี่
แล้วมันตัวใหญ่ไหมล่ะ
ก็ พอได้อยู่
หัวได้นี่มันตัวโอ้พระเจ้า
คือมันคิดว่าใครเก่ง
มันจะมีตัวโครงข้างในมาพี่
อ่า
เป็นโครงเหล็ก
เปิดไฟได้ไหมอ๋อ มันมีไฟด้วยไหม
ไม่นะ
ไม่มีไฟเหรอ่ะถ้ายิงมันเราไปโอไลเซอร์ถ้าเป็น perfect grade มันจะมีไฟด้วยนะ
ธรรมดาไมเม่นมันไก่
ใส่ฐานแล้ว
นี่ขนาดไม่รู้ว่าเนี่ย
ฮะ
มันเป็นงานที่เขาพ่นสีมาให้แล้วไง
อือฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันตัว
ก็เป็นงานแบบ
หุ่นมันเองอ่ะตัวไอ้ที่ตัวมันเองเขาจะใส่มันจะใส่ฐานได้
งานดีอะ
ก็
ด้วยถ้าเป็นตัว
132เอ้ย 132เมตร
คอปของมันนะ ใส่ฐานแล้วก็มันจะเปิดไฟได้ด้วยเออ
คอลเลก
แล้วมันจะพูดได้ข้าคือไอรอนแมนเฮ้ยไม่ใช่
เออ
กำลังหมอบยิบเลย
กันดั้มอะไรอย่างเงี้ย
ป .1 342
ไอรอนแมนทุย
ว่าจะชิโนกันดั้มประมาณนั้น
มีพี่มี
ข้าคือกันดั้มไง
เอ้ยไม่มี
เออทำไมมันชอบพูดคำนี้นะข้าคือกันดั้ม
เออ นั่นใช่ไงก็ถึงบอกว่าชิโนกันดั้ม
มันมึงก็ต้องตั้งฉายาแบงค์
แล้วก็ไอ้อะไรนะที่ดับเบิลโอที่มันขับยานเกรแฮมเอเคอร์ก็จะบอกว่ากันดั้มมาสู้กับข้าสิ
แบงค์ควายควายแบงค์
<laughs> อะไรประมาณนั้น
ข้าคือกันดั้ม
อืม
เย่เบสบอมผมนี่ลงดันนี่คนแม่งยิ้มนั้นแฉ่งเลยมั้งดูจากทรง
เออยิงทีแบบกระจุยอ่ะ
เดี๋ยวนี้ปืนมันไม่ค่อยมีนี่ไปไหนกันก็ไม่รู้
เออ
พี่
ก็กลายเป็นปืนคู่ไปหมดแล้วไง
เห็นไรเดอร์ปี
อ๋อมึงไปเป็นปืนคู่กันหมดนะกูจะไม่เล่นละปืนคู่นี้
นี้ป่ะ เห็นไรเดอร์ปี 2014 พี่
กูรอตันก่อนกูค่อยไปเล่น
ชิปอะไรครับมาร์คไรเดอร์
อ่า
อุ้ยบอสมา
ไม่ค่อยสนใจแนวหน้ากากเขาเลย
มันเป็นแบบ เป็นผลไม้อะพี่
นี่เรามาฟาร์มกันเหรอพี่จ๋า เรามาฟาร์มกันเหรอพี่จ๋า
โอ้โห
โอ้ย1,300อะพี่
กูกดอุดหนุนถ้าปลายท็อปแมน ของไรญาติเก็บได้เลย นั่นนะ เพื่อนกูอยู่นะก็ถามหาเซิร์ฟไอ้สัตว์ดิสลงมาเองนี่ของวางอยู่ใต้เอแหละ
เออเสาร์นี้ต้องไปเดอะมอลล์ดิ
ดิสออกแล้ว
เสร็จแล้วอะไรล่ะ
เออวางอยู่ต้นไม้นี่แม่งดิสมาเลย เออ
อ๋อมันถึกกว่าปกติวะเนี่ย
เหรอวะ
รวมตีกันกี่คนวะเนี่ย
ไม่ถึงกับปกติเราเป็น hard mode ไง
อ๋อ
โทษทีนะครับเมื่อกี้ผมแชทไอ้ไลน์อยู่ก็เลยเดินวนๆ
ครบสามรอบยังพี่
เราไอเอิร์ธ
ฮะ
ครบสามรอบปะ
ไม่รู้อะ ลงวนกี่รอบไม่รู้เมื่อกี้วิ่งไปวิ่งมา
ของก็ไม่ได้หายเลยแถวเนี้ย
โอ้สบายมีคนฮิวให้ด้วย
ผมเองอะฮิว <laughs> เจ้าแกไม่อัพฮิวมาด้วยอะ
โอ้1,600ยิ้มแฉ่งเลยเจอกูไป
อัพฮิวมาแต่ใช้ไม่ได้เนี่ย
เออ ฮะซื้อ skill heal นะ
มันใช้อัน skill ที่มันเดียวกันกับพระหรือเปล่าพี่ขา
เออก็ใช้อันเดียวกับผ้า
เมื่อวาน
อ๋อ
ฮิวผ้านั่นแหละ
ก็
ใช้ได้แต่เลเวลหนึ่งเลยด้วยซ้ำ
อันเดียวกับพระไง
เออ
ไอ้เหี้ยไม่คือเมื่อวาน ทีแรกกูนึกว่านิดเดียวพอกูขึ้นเขาเท่านั้นแหละ
ไปตบบอสเลยดีกว่า
ตอนไหนมา3-4กระบอกลุมยิงกูอะ
ใช่ทางนี้เหรอวะ ข้างบนข้างบนครับข้างบน
แม่งยิงบอมดอกละ52
บอกงานนะ
มีพลังงานบางอย่างพร้อมรับมือครับผม
มีความสูงจริงนะพี่โจมตีแรงของคนอื่นเนี่ย
ผี ฮะ
มีความสูงจริงเล่นปืนกลแล้วแม่งแบบยิงดอกละ54 40 50 60แม่งเห็นแล้วหงุดหงิดอะ
รู้สึกว่าเราจะมาผิดทางนะครับทางที่ไปควรจะเป็นข้างล่างครับผม
แต่ข้อ 33 ใช่ไหม
ครับผมก็ว่าแล้ว
ล่างขวา เรามาทางนี้ทำไมเนี่ย
ที่มันยังเปิดไม่หมดอ่ะ
หลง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 
ผมก็ไม่รู้มัน
มึงไม่ต้องเปิดไมค์หรอก
เอามีโค้ดเหรอ
จะมอ
แปะ
เฮ้ยพี่มังกรโผล่มา
สามไป
ไหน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 